สติออกแล้วกราบ ได้ตรวจสอบกันบ่ ที่บวชครั้งนี้มีกี่คน ที่จะอยู่ต่อไปมีกี่คน พระก็เหมือนกัน พระ ที่จะสึกให้ออกมาข้างหน้า ไม่ต้องเอาบริขารมาด้วยเอาแต่ตัว ให้มาพระมาทางนี้เด้อ พระที่จะสึก พระบวชใหม่ที่จะสึก เพราะจะได้ให้คารวะเอาไว้ เวลาเข้าข้างในจงค่อยไปกล่าวคำลาสึก ให้คารวะพร้อมๆกัน กับพวก บวชเป็นชีที่จะสึก น่ามาแถวๆนี้ก็พอหมดอยู่ มาแถวๆนี้พอจะหมดอยู่ นับกันไปล่ะ อืม เออ นับตรวจสอบกันพวกญาติโยมก็อย่าเดินบ่อย เดินสวนพระสงฆ์อะไรบ่อย นั่งเป็นที่อย่าเพิ่งจัด
ถ้าสึกเอาบาตรไปวางแล้วก็
ที่สงน้ำอย่าเพิ่งจัด
ถ้าไม่สึกก็ นิมนต์ข้างใน
เขาถ่ายทำส่งไปทุกหนทุกแห่ง พิธีรีตองเข้ามาในแล้วก็ยังไม่เรียบร้อย มีแต่เดินเพ่นพ่านอยู่นี่กับคุยกันนี่แหละคุยเก่ง ป้ายใหญ่ๆไม่เอาไว้ข้างหน้านะ ป้ายใหญ่ๆน่าจะเอาไว้ข้างหน้านะ ปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากเสียบ้าง เข้ามารักษาใจ ตัว จักว่ารักษาใจ ใจมันทำให้ไม่สงบวุ่นวายอยู่นี่ นั่นแหละคนเราชอบยุ่งยุ่งพระพุทธเจ้าสอนแค่นี้แหละทำไม่ได้ มีกี่คน สี่สิบห้าบ่ อืม อืม เออถอยถอยขึ้นข้างหลังมันก็ได้ไม่ใกล้ไม่ขาวไร เออ พระบวชกี่รูปนะ สามสิบเอ็ดสิ มีเหลือมี
ที่เหลือวันนี้ครับเนนมาที่เหลือวันนี้
มีเหลือเท่าไหร่
มาเนนมานี่
เออถ้าไม่ไม่พอกันมาครั้งนี้ได้
เดินตามหลวงพ่อมาแล้ว
อืม
พระพระก็ได้นี้ก็ได้มาเลยผม หลวงพี่มานี่
อืม อืมอืม อืม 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 สามเอ็ดบ่ มีมีมีเหลือกี่รูปไหม ที่ไม่สึกมีไหม
เอาคนไหนเป็นพระมีครับมีครับ พระใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง
บทสามสิบเอ็ดนะครับผม
สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดแล้วครับผม
ฝั่งนู้น
ได้สิบเจ็ดผมมีผ้าไหมมีผ้าไหม
ฝั่ง นี้นั่นแหละพระ
สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบพระไหมยี่สิบเอ็ดพระไหมยี่สิบสอง ยี่สิบสามอันนี้ทำไม่ได้ใช่ไหม พระยี่สิบสามครับจำด้วย
ยี่สิบสาม ไม่ติดมายังมาหมด เหลือแปดใช่ไหม
พระยี่สิบสามเดือนหก
เหลือแปดยังไม่สึกใช่ไหม
ยี่สิบสามเดือนหกครับ
ไอ้เหลือแปดลูกยังไม่ได้สึกผม
โอ้
พระยี่สิบสามครับผม
เออเออ
ทั้งหมดสามสิบเอ็ดนะครับผม
อืม
เร็วๆหน่อยครับผมพระนิมนต์ เร็วๆหน่อย
ไม่เข้าเท่าไหร่
รูปอาจจะยังไม่ยังไม่ออกมา
อ๋อ
พระแล้วแล้วเอา
บอถาม
ถามเรื่องเมสซี่เห็น
ซิกเท่าไหร่ ซิกเท่าไหร่
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ร้อยสี่สิบเจ็ด ฮะ ร้อยสี่สิบเจ็ดนี่ซึก ไปชี้พามซึกร้อยสี่สิบเจ็ด
ร้อยสี่สิบเจ็ดถึง ถึง
ชี้ชี้ชี้พามพร้อมร่วมกันเลย ร้อยสี่สิบเจ็ดผม
ที่นี่ไม่เหลือจะคนบ่
มีเหลือจะคน โอ้เหลือผู้เดียว
โอ้ร้อยสี่สิบกว่าเหลือคนเดียว โอ้ได้ปีละคนก็เอาละ พอได้ต่ออายุให้หลวงปู่ อืม พอได้ต่ออายุให้หลวงปู่ อืม อืม หมดไปแล้ว เท่าไรก็ บ่สึกเลย เออ ก็อย่างนั้นแหละถ้าอยู่ไปเรื่อยๆก็แปลว่าไม่สึก ก็อยู่ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น พยายาม เวลาออกไปแล้วให้พยายามระลึกนึกถึงที่เราได้เข้ามาปฏิบัติ ได้อะไรบ้าง ให้ถามตนเองนะได้หรือเสีย ถ้าได้เราก็นำไปปฏิบัติถ้าสิ่งใดไม่ดีก็ให้พยายาม กลั่นกรองแล้วก็ทิ้งออกไป โดยเฉพาะ <coughs> ที่เรื่องยุ่งยุ่งทางโลจิยะ พอตัดออกตัดออกจากใจ ถ้าพอตัดออกก็ตัดออกจากใจ ให้เหลือไปแต่ความสุขความสงบที่หลวงปู่เน้นหนัก ครูบาอาจารย์ให้โอวาทก็เน้นหนักแต่เรื่องสงบ ท่านก็พูดเรื่องปฏิปทาตั้งแต่บวชเข้ามานู่น ไล่ให้รู้จักประวัติถึงการเข้าประพฤติปฏิบัติหาศีลหาธรรม เอาเป็นเอาตายในป่าในดง เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นนั่งท่องเอาเรามาพูดสู่ฟัง ไปหาดูได้เห็น ได้รู้ จึงมาพูดสู่ฟัง นั่น ถ้าอย่างนั้นก็มาโกหกญาติโยมอ่ะ จะได้ บุญยังไงโกหกตนเองโกหกญาติโยมอีกที่ไม่ดูไม่รู้ไม่เห็นแล้วมาพูดว่าได้ดูได้รู้ได้เห็นนั่น นั่นแหละเพราะฉะนั้นจึงได้ถือจึงพูดดูเสมอว่าความลับไม่มีในโลก นั่น มาบอกญาติบอกโยมอย่าโกหกตนเอง โดยเฉพาะ ญาติโยมมาครั้งนี้แหละใกล้ทั้งไกลที่ไหนที่ไหนบอกว่ามาทำบุญมาทำบุญ มาทำบุญอะไรไม่นอนวัด มันจะพากันมาทำบาป มีแต่โกหกตนเองโกหกหมู่พวก เออจะไปวันเกิดหลวงปู่อิน ไปทำบุญลงทานลงโน่นลงนี่ นั่น โกหกตนเองแล้วแทนที่จะนั่งถ้าได้นั่งดูใจอยู่ในวัดบ้าง นั่นจึงได้ชื่อว่า มาวัดทำบุญเนี่ย ถ้าไม่ได้ทำบุญมาก็มาเอาแต่ของมาให้พระยุ่ง ทีนี้ไปหานอนโรงแรมเนี่ย โอ้ย <coughs> มันก็เลยเป็นการโกหกตนเองนะ ที่ที่นั่งเป็นแถวอยู่นี่ที่จะสึกหมดหมดใช่ไหม พวกแม่ชีประจำยังไม่ได้มา เออรออยู่ข้างนอกก่อน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะขอศีลก็ให้สัมมาคารวะพร้อมๆกันทั้งพระ ด้วยทั้งเณรด้วย นะ คารวะถือจากที่นี่แล้วเวลาขบฉันเสร็จแล้วเขาไป ทำพิธี สึกเบือนพระเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรสำหรับ พระเณร สำหรับชีรับศีลแล้วก็ถือว่าไม่ต้องได้เข้ามาที่นี่อีก ใส่บาตรแล้วก็รับประทานอาหารอะไรทานอาหารข้างนอกเพราะฉะนั้นมันจะมา แออัดกับที่นั่งของแม่ชีเดิม เพราะที่คับแคบ นั่น ทานตอนไหนตามอัธยาศัยแล้ว นั่นทานตอนไหนก็ได้แล้วสึกออกไปแล้ว นั่น มันสำคัญเรื่องปาก นะถ้าอดได้ก็โอ้ย รักษาศีลต่ออีกก็ได้หรอกสึกแต่ กายใจไม่สึก นั่น ถ้ามีศรัทธา ทานตอนไหนก็ได้ยังไม่เพลก็ถือว่าทานครั้งหนึ่งแล้ว นั่นแหละพุทธเจ้า สอนนะว่าหนึ่งไม่มีสอง ถ้าไป ดื่มบ่อยๆขบฉันบ่อยๆกินบ่อยๆ กระจับกระแจบอ่า <laughs> มันเป็นไม่เป็นหนึ่งนี่ มันไม่เป็นหนึ่ง เนาะใครจะพาว่าล่ะพระ พร้อมกัน กราบพร้อมตั้งแม่ชีไปอะไร กราบ